รฟท.ปักธง กันยายนนี้ ลุยประมูลงานโยธาไฮสปีดไทยจีนเฟสที่สอง ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย ในโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพถึงหนองคาย อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด จะนำข่าวสารความคืบหน้า เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย คืบหน้าถึงไหนแล้ว จะเปิดประมูลเดือนไหนเวลาไหนเมื่อไหร่ จะก่อสร้างแล้วเสร็จตอนไหน ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ นายวีริศ อมรปาน ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เปิดเผยว่า สำหรับงานสัมมนาโครงการศึกษาทบทวนและวิเคราะห์ความเหมาะสมของการจัดทำเอกสารประกวดราคา ตลอดจนแนวทางดำเนินการตามพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พ.ศ. สองห้าหกสอง สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพถึงหนองคาย ไฮสปีดไทยจีนระยะที่สองนั้น โครงการดังกล่าวจะเป็นการหาพาร์ทเนอร์เพื่อร่วมลงทุน หลังจากที่ผมเข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งพบว่าโครงการไฮสปีดไทยจีนระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายนั้น ถือเป็นโครงการแรกที่ผมมีส่วนร่วมในการผลักดันเปิดประมูลในรูปแบบการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนในรูปแบบ พี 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 อีกทั้งยังเป็นโครงการที่ช่วยภาครัฐลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในงานระบบปรับปรุงรักษา โอ เอ็น เอ็ม นายวิริศได้กล่าวนะครับ นายวิริศ อมรปานได้กล่าวต่อว่า หลังจากเปิดรับฟังความคิดเห็นครั้งนี้แล้วเสร็จ จากนั้นจะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นในภาคเอกชนภายในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งจะได้ข้อสรุปผลการศึกษา และส่งรายงานฉบับสมบูรณ์เสนอต่อกระทรวงคมนาคม และส่งรายงานฉบับสมบูรณ์เสนอต่อกระทรวงคมนาคม สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ คณะกรรมการ พี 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 และคาดว่าจะสามารถเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาเห็นชอบได้ในไตรมาสที่หนึ่ง ปีพ.ศ. สองห้าหกเก้า นะครับ ทั้งนี้นะครับ ตามแผนการการรถไฟแห่งประเทศไทยจะดำเนินการจัดทำเอกสารประกวดราคา ที โอ อาร์ เพื่อให้เอกชนร่วมลงทุนในการประมูลงานระบบบำรุงรักษา โอ แอนด์ เอ็ม ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือน ซึ่งจะเริ่มกระบวนการเปิดประมูลในรูปแบบ พี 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 ภายในไตรมาสที่ สาม ปี สองห้าหกเก้า สัญญาสัมปทาน สามสิบ ปี คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ภายในปี สองห้าหกเก้า และเปิดให้บริการตลอดสายภายในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดสี่ นะครับ ในขณะเดียวกันจากการก่อสร้างไฮสปีดเฟสที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา พบว่าโครงการก่อสร้างในเฟสที่หนึ่งมีความล่าช้ามาก จากการแบ่งสัญญาย่อยมากเกินไปถึง สิบสี่ สัญญา จนทำให้เกิดฟันหลอในบางช่วง หากมีสัญญาใดติดขัดจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมโครงการทั้งหมด รวมถึงการเวนคืนที่ดิน เบื้องต้น การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้นำบทเรียนนี้มาปรับใช้กับไฮสปีดไทยจีนในเฟสที่สอง ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย เพื่อลดความซับซ้อนและเร่งรัดกระบวนการเป็นไปอย่างราบรื่น และลดอุปสรรคในการก่อสร้างด้วยกันนะครับ นายวิริศได้กล่าวอีกว่าการเปิดประมูลในรูปแบบ พี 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 ในโครงการนี้ มองว่าการลงทุน การวางระบบและการเดินรถ ตลอดทั้งเส้นทางควรเป็นผู้เดินรถรายเดียวตลอดทั้งสาย เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการให้บริหารจัดการ ทั้งนี้นะครับ ความเป็นไปได้ที่เอกชนสนใจลงทุนโครงการนี้ คาดว่าเป็นภาคเอกชนไทยที่ปัจจุบันเดินรถไฟฟ้าในประเทศประมาณ สองถึงสาม รายนะครับ ส่วนเอกชนในต่างประเทศเช่นประเทศจีนอาจสนใจร่วมลงทุน แต่ต้องร่วมกับบริษัทไทยในรูปแบบพาร์ทเนอร์ร่วมกันนะครับท่านผู้ชม ในขณะที่ความคืบหน้า โครงการก่อสร้างไฮสปีดเฟสที่สอง งานโยธา วงเงินลงทุน สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่จุดแปดหก ล้านบาทนั้น ปัจจุบันได้ดำเนินการออกแบบรายละเอียดความเหมาะสมของโครงการแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างการแบ่งสัญญา เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าเหมือนกับเฟสระยะที่หนึ่ง จากกรุงเทพถึงนครราชสีมา คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในเดือนนี้ จากนั้นนะครับ จะดำเนินการจัดทำเอกสารประกวดราคา ที โอ อาร์ ภายในเดือนสิงหาคมนี้ และเปิดประมูลเพื่อสร้างงานโยธาภายในเดือนกันยายน สองห้าห หกแปด สำหรับไฮสปีดไทยจีนในระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย วงเงินลงทุนนะครับ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท โดยตลอดเส้นทางทั้งสองระยะ จะใช้ขบวนรถไฟรวมทั้งหมด สิบแปด ขบวน ซึ่งเป็นมาตรฐานของจีน เบื้องต้นจะมีการสั่งซื้อขบวนรถไฟเพิ่ม สิบสี่ ขบวนนะครับ จากเดิมที่มีขบวนรถไฟ สี่ ขบวน โดยการศึกษา พี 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 นี้จะระบุแนวทางที่ภาคเอกชน ผู้ร่วมลงทุนจะเข้ามาจัดหรือเช่าทรัพย์สิน โดยเฉพาะขบวนรถไฟที่รัฐได้ดำเนินการจัดซื้อไปแล้วนะครับ นอกจากนี้ รฟท.ได้คาดการณ์ผู้โดยสารและค่าโดยสารเมื่อเปิดให้บริการในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดสี่ จะมีปริมาณผู้โดยสารตลอดช่วงกรุงเทพถึงหนองคายประมาณ เจ็ดพัน คนต่อวัน ซึ่งแบ่งการให้บริการออกเป็นสองระยะดังนี้นะครับ ปริมาณผู้โดยสารที่ใช้บริการในระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน คนต่อวัน ในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดสอง อย่างไรก็ดีนะครับ ในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดสี่ จะมีปริมาณผู้โดยสารที่ใช้บริการช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายตลอดสายกว่า หนึ่งพัน คนต่อวัน ส่วนค่าโดยสารจะต้องมีการปรับปรุง เนื่องจากข้อมูลเดิมอ้างอิงจากผลการศึกษาเมื่อ แปดถึงเก้า ปีที่แล้ว ซึ่งจะมีค่าทบทวนตัวเลขผู้โดยสารและค่าโดยสารใหม่ในการศึกษาในปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ ความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟสที่หนึ่งและเฟสที่สองนะครับ เฟสที่หนึ่งก็จะอยู่ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา มีงานโยธาอยู่ทั้งหมด สิบสี่ สัญญานะครับ ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จสองสัญญา อยู่ระหว่างดำเนินการ สิบ สัญญา และรอลงนามหรือรอก่อสร้างอีกสองสัญญานะครับ เนื่องจากเป็นโครงสร้างทับซ้อนกับโครงการไฮสปีดเชื่อมสามสนามบินนะครับ และโครงการเกี่ยวกับมรดกโลกบริเวณสถานีอยุธยา ก็ดำเนินการแก้ไขรูปแบบสถานีนะครับท่านผู้ชม ส่วนเฟสที่สองนะครับ อยู่ในช่วงการทำร่าง ที โอ อาร์ ประกวดราคานะครับ ก็คือช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวสารนี้นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ขอขอบคุณครับ